สวัสดีครับกับ เที่ยงวันศุกร์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับวันสุดสัปดาห์แล้วกันนะครับ เมื่อวานครับผมไปร้านหนังสือมา อีกแล้วนะครับ ก็ได้เล่มนี้มาครับเทรดเดอร์3ขานะครับ ของคุณนิกชานนท์ หลายคนก็ถ้า สำหรับผมนะครับว่าเทรดเดอร์นี่ครับเป็นเมื่อก่อนนะมันค่อนข้างจะยุ่งยากกับชีวิตผมเหลือเกินนะครับผมก็เลยไม่อยากจะเข้าใจมันเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผม เริ่มมาหัดเล่นหุ้นแล้วนะครับ ก็เลยต้องศึกษาอะไรที่มัน ให้มันกว้างขึ้นนะครับ ก็ เลยไปลองไปเปิดดูครับ ผมดูแล้วมันก็น่าสนใจดีนะครับ แล้วก็ ผมก็อยาก จะเข้าใจคำว่าเทรดเดอร์จริงๆแล้วยิ่งคำว่าเทรดเดอร์3ขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว ผม อ่านไป ครึ่งเล่มแล้วนะครับ ผมว่า วันนี้ผมควรจะอ่านจบแหละก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ผมว่างนะครับผมจะรีบมาแชร์ฟังกันนะสำหรับเล่มนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับที่สัญญากันไว้ก็คือ เล่มนี้ นะครับ เปิดเรดาร์หาหุ้นเด็ดนะครับ ก็ เป็นหนังสือที่ ไม่ใช่การแนะนำ สำหรับแอปตัวนี้ StockRadars อย่างเดียวนะครับ ก็ ด้านหลังๆครับจะมี เขาเรียกว่า ความหมายของการลงทุนนะครับ ว่าการลงทุน คืออะไร แล้วทำไมเราต้องลงทุน นะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้ครับเขาก็จะ ดำเนินเรื่องด้วยเขาเรียกว่าตัวการ์ตูนเนี่ยนะครับเรดาร์แมน <laughs> นะครับก็ส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นเหมือนกับ นำเป็นตัวการ์ตูนสมมุติขึ้นมานะครับ ป้าสมศรีลุงอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ผมว่าก็อ่านสนุกดีครับ แล้วก็ แอปตัวนี้ผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็หัดใช้เหมือนกันนะครับสำหรับ StockRadars นะครับ มันโหลดฟรีนะใช้ฟรีนะครับ มันก็จะมี บางฟังก์ชันนะครับที่แบบว่าเราต้องเสียตังค์นะครับ ก็แต่มือใหม่ถ้าสำหรับมือใหม่ผมก็เอามาใช้ได้นะครับ ก็ยังไม่ต้องเสียตังค์แต่เมื่อไหร่ที่ เรามีรายได้กับมันแล้วเราต้องการอะไรลึกๆกว่านั้นนะครับ ก็ใช้ได้ครับ นะครับสำหรับผมตอนนี้ผมก็ใช้ควบคู่กับแอปอย่างอื่นด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นยังไง มันเป็นแอป ขอบอกก่อนนะครับว่าแอปตัวนี้ได้รับรางวัลด้วยนะครับ แล้วก็ ผมว่ามันเป็นแอปที่ช่วย ในการสแกนหาหุ้น นะครับ แบบว่ามันจะมี หลายๆ เราสามารถใส่เขาเรียกว่าอะไรอะใส่ความต้องการเราไปว่า ต้องการหุ้นลักษณะแบบไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ใส่ ความต้องการของเราลงไปเสร็จแล้วเราก็สแกนนะครับมันก็จะสแกนหุ้นที่เราต้องการมาให้เราเลือกนะครับ แต่เขาบอกว่านะครับบอกว่าไม่ใช่ว่าสแกนออกมาแล้วเราจะไปซื้อทันทีนะครับมันต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่น ที่เราใช้ในการตัดสินใจด้วย นะครับก็แต่มันก็ช่วยเรา อย่างสมมุติว่าในตลาดหุ้นมีหุ้นอยู่ประมาณ 600-700 ตัวอะไรเงี้ยครับมันก็ เราก็ใส่เงื่อนไขลงไปนะครับแล้วเขาก็สแกนมาให้เราเสร็จแล้วเราก็เอาพวกนั้นแหละอาจจะเหลือประมาณ50 ตัว100 ตัวหรือว่า20-30แล้วแต่เงื่อนไขของเราว่ามันมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็จะได้หุ้นมากลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจของสำหรับเรานะแล้วก็ เอาหุ้นตัวนั้นแหละเอาไป พิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับหา จังหวะหาอะไรนะครับหรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมว่าก็เป็นแอปที่สะดวกอีกอันนึงนะครับ ผมว่าถ้าใครจะใช้แอปนี้นะผมก็แนะนำนะว่า ควรจะมีหนังสือเล่มนี้ติดไปด้วยเพราะว่า ตอนที่ผมหัดใช้อ่ะนะครับ ผมก็ โหลดมาปุ๊บเนี่ยผมก็หัดทำตามนี้ไปเลยครับว่ามันเปิดใช้ยังไงนะครับแล้วก็เมนูมันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับแต่เล่มนี้เนี่ยเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาจะใช้ iPad นะครับในการที่ว่าเป็นการแนะนำนะครับ แต่ว่า อาจจะเป็นสมาร์ทโฟนอย่างอื่นหรือว่าของผมใช้ Samsung อะไรเงี้ย ของ Android อะไรเงี้ยครับมันก็ คือว่า main หลักมันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ารายละเอียดบางอย่างอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าไม่ใช่ปัญหา นะครับก็ ใครอยากจะลอง โหลดมาใช้ดูก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ต้องการอะไรลึกๆก็อาจจะซื้อเล่มนี้มาอ่านเพิ่มเติมทีหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่า แล้วก็ด้านหลังผมว่าก็มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เทคนิคการลงทุนเพิ่มเติมให้เราด้วยนะครับผมว่าเนี่ยมันจะเป็นตัวการ์ตูนอย่างเงี้ย นะครับผมว่ามันก็ทำให้เรา ได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงนะครับสำหรับหนังสือหุ้นหนังสือการลงทุนที่มัน น่ารักน่ารักอ่านสนุกแบบนี้นะครับก็ลองซื้อมาดูกัน นะครับ ส่วน เล่มนี้น่าจะพรุ่งนี้นะครับได้ผมเนี่ยจะอ่านจะจบแล้วเพราะว่าเมื่อคืนผมก็นอนอ่านถึงเที่ยงคืนนะครับ รู้สึกว่า จะ เป็นจริงเป็นจังไป <laughs> แล้วยังไงเดี๋ยว วิดีโอหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ